สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน แล้วก็นะ มีแต่ใบกล้วยกับใบทุเรียนนะ <laughs> แล้วทีนี้พากันลักลอยไปประกันตัวไว้ถ่าได้ครับพี่น้อง FC ไปลักลอย <laughs> ประกันตัวรอนะครับ พี่น้อง FC นะ ประกันตัวถ่าแล้วครับพี่น้อง FC นะ <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอครับ รอดยาก กูบอกไว้เลย รอดยากนะ รอดยาก กูบอกไว้เลยนะ แล้วทีนี้ ค่าปงค่าปรับ การเปลี่ยนแปลงสภาพดินทีนี้ ภาพมีหมดทุกอย่างทุกอย่าง ภาพเอาแมคโครเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินนะ มันเสียธาตุอะไรในดิน เขาคิดออกมาหมด คำนวณหมด ทำให้โลกร้อนเท่าไหร่ มึงตายทีนี้ <laughs> มึงตายนะ ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนี่ 350,000 นี่ มันเห็นอะไรขึ้นมา มันชนะสักอย่างไหม มีแต่ขี้คุยขี้โม้ครับ ไม่ได้ชนะอะไรสักอย่างเลยนะ อีนี่จะเป็นรายต่อไปครับทีนี้ เริ่มเศร้าแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเศร้าแล้ว บักขัวลูกนิมิตเป็นทนวยให้มัน เพราะมันมีหลังบ้านกับอีหน้ากากไงกัน อีหน้ากากก็แค้นนะครับทีนี้ สั่งการให้บักหัวลูกนิมิต บักหัวลูกนิมิตไม่ออกมาพูดเลย บันเทิงแหละครับ เงียบกริบ มันโทรคุยกันอยู่แล้ว มันทำให้พลิกได้ เงินมันก็เอา ใช่ไหมล่ะ แต่มันพูดให้ ยิ่งจะให้เสียกว่าเดิมอีกทีนี้ มึงเอ้ย กูบอกไว้เลยนะ มันทำได้อยู่แล้ว บักส้นตีนนี่นะ มันทำได้อยู่แล้วเพื่อเงินนะ เงินมันก็เอา แต่มันทำไม่เต็มที่ไง มึงก็ไปบ่นกับอีขี้คันคากไง ว่ามันเอาค่าวิชาชีพแพงในนิทานนึงใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีมูลมันไม่พูดหรอกอีห่าตำนั่นน่ะ มึงก็ระบายความในใจมึงออกมาใช่ไหม ให้มันฟังว่ามึงเสียเงินไปเท่าไหร่ แต่มันไม่คืบ แต่มึงก็อยากพูดพอตายแล้ว ทนายมีถมถือทำไมมึงไม่จ้างอีควาย นะครับ ทนวยก็ทนวยเหี้ยๆ ลูกความก็ลูกความเหี้ยๆ ครับทีนี้ โอ้ย สมกันคักสูเนาะ <laughs> สมกันคักอีกวันนี้ เผลอๆ อะไรครับ จะได้เข้าคุกทั้งทนายทั้งลูกความเด้อ <laughs> จะได้เข้าคุกทั้งทนายทั้งลูกความเด้อบัดนี้ครับ <laughs> เอา นะครับเนาะ เผลอๆ ได้จ้างผู้ใหม่อีก <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ เผลอๆ ได้จ้างผู้ใหม่อีกบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะบัดนี้ เอ้า อันนี้ละบาปกรรมเวร เวรกรรม ไปเที่ยวมึงว่ามึงจะมีความสุขเหรอ มันไม่มีความสุขหรอกครับ ไม่มีความสุขครับ ยิ้มทั้งน้ำตาครับ หน้าชื่นอกตม ไปก็ไปน้ำท่วม <laughs> ตั้งตัวซ่วยบ่ซ่วยแล้วครับ ไปเที่ยวทะเลน้ำท่วม <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ไปแล้วก็มีปัญหาอีกบาดนี้ <laughs> ไปสิแตก พากันไปสิแตกเหล้าเมายา บัดนี้ไปนินทาเขา โอ้ย ห่าขวาสู พวกสันดานหมา <laughs> ไปนินทาว่าร้ายเขาทีนี้ โอ้ พวกหนังหน้าหี นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ หน้าตัวเมีย มึงต้องอธิบายให้มันได้สิ ว่ามึงไปนินทาเขาเรื่องอะไร ถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ในใจมันไม่พูดหรอกครับนะ มึงพูดเพื่อจะเอาใจอีหยวกเน่าใช่ไหม มึงพูดเพื่อจะเอาใจ FC มึง กูรู้อยู่ แต่มึงออกมาแถไง พวกสันดานหมานี่ครับ แต่ละตัวเลียเข้าไป เลียหีมันนะ เลียเข้าไป ยิ่งกว่าควายวัวเลียเกลือแร่เนาะ แลบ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 อยู่นั่นแหละเนาะ เลียหมดเลยเนาะ หีมันน่ะเนาะ โอ้ บ่ต้องเช็ดก็ได้เนาะ เยี่ยวบ่ต้องเช็ดก็ได้ มีฝ้ายเลีย บัดนี้มีฝ้ายเช็ดให้พร้อม <laughs> โอ้ มีฝ้ายเลีย ฝ้ายเช็ดให้พร้อมบัดนี้ โอ้ย แลบแลบอยู่เลยเนาะ <laughs> โอ้ย เห็นแต่ควายกูเลียเกลือแร่นะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC โอ้ย ตายแล้ว มันเลียมงๆ แล้วบัดนี้ เห็นไหมล่ะ พี่น้อง FC มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ กูบอกแล้วนะ กูบอกแล้ว กูเว้าแล้วไงนะ ตอนนี้ก็อะไร อีหน้ากากมาเล่นใหญ่แล้วตอนนี้ มันออกมาพูดนิทานแล้วนี่ เรื่องแมงดงแมงดาอีกแล้วนี่ เป็นยังไงล่ะทีนี้ เล่นกับใครไม่เล่นนะครับ มันมีแผน พวกนี้มันมีแผนครับพี่น้อง FC มันทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแล้วครับ เพื่ออะไร เพื่อตัวรอด เพื่อตัวรอด เพื่อหาแดกหากินไง คดีก็เหมือนหางว่าวครับตอนนี้ คนดีที่ไหนครับจะหนีคดี จนเขาไปรวบตัว รวบตัวแล้วบอกว่าอะไรครับ เข้าสู่กระบวนการแล้ว โอ้ ยังมีหนังหน้ามาพูดเนาะ ถ้าเขาไม่รวบตัว มึงก็ไม่เข้าสู่กระบวนการ มึงก็หนีอยู่นั่นแหละนะ ทำตัวเหมือนใส่สูทผูกไทโอ้ยนะครับ ข้างล่างใส่บ็อกเซอร์ว่าตาย <laughs> โอ้ยตายแล้วนี่แหละครับ มันมาในหลายรูปแบบครับนะ มันมาในหลายรูปแบบนะครับ FC คนเราเนาะ นะครับ มาในมาดอะไรครับ ใส่สูทผูกไท พูดจาดี พูดจาเป็นหลักเป็นการนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ พี่น้อง FC <laughs> โอ้ยตายแล้ว มาโอ้ย มาสร้างว่าแต่โอ้ย เป็นตะกี้เดียดคักเนาะกินข้าวบ่ลงมา <laughs> โอ้ยเนาะ อะไรนี่ เขาลากคอมาเข้ากระบวนการ เขาลากคอไปเข้ากระบวนการละ <laughs> ใช่ไหมพี่นางสวัสดีครับเนาะมาสร้างว่าเนี่ยเนาะ ไว้ จนเขาไปล็อกข้อเอาพูดแล้วครับ พี่น้อง FC ผู้เสียหายเท่าไหร่ล่ะทีนี้ คนใช่ไหมล่ะมันติดการพนงพนันงอมแงมใช่ไหมล่ะ ยังไฟใหม่ยังเหลือขี้ดินได้ครับ การพนันกินขี้ดินกับบ่เหลือบัดนี้บ่ได้เงินก็ตีลูกตีเมียนะบัดนี้เพราะสันดานหมาไงครับ เออ สันดานหมาไงครับ ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเห็นไหม มันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างลักเล็กขโมยน้อยแหละทีนี้ เออลักเล็กขโมยน้อยแหละครับ ทีนี้เห็นไหมล่ะ ในนิทานนี้ ไปหลอกคนนั้นไปเอากับคนนี้แหละทีนี้เห็นไหมล่ะ บันเทิงมึงกูบอกไว้เลย เล่นกับใครไม่เล่นกูบอกเลย มึงกล้าไหมล่ะ มันเปิดแล้ว มึงเล่นมันก่อนไง ใช่ไหมล่ะ เออมึงเล่นมันก่อนไง <coughs>